เรื่องเงาของต้นโพธิ์ ในวัดเล็กๆ แห่งหนึ่ง มีต้นโพธิ์ใหญ่ยืนตระหง่านอยู่กลางลาน ทุกเช้า พระภิกษุชรามักจะพาเณรน้อยไปนั่งสนทนาธรรมใต้ต้นโพธิ์นั้น วันหนึ่ง เณรถามว่า หลวงตาครับ ทำไมเวลาพระอาทิตย์ขึ้น เงาของต้นโพธิ์ถึงยาวนัก แต่พอสายๆ เงากลับสั้นลง แล้วตกบ่ายก็ยืดยาวไปอีก ทำไมมันไม่อยู่กับที่เหมือนเดิมครับ หลวงตายิ้มอ่อนแล้วตอบว่า เงาของต้นโพธิ์ก็เหมือนใจของคนเราเณรเอ๋ย ตอนเช้า คนบางคนก็มัวแต่คิดถึงอนาคตที่ยังมาไม่ถึง เงาจึงยาวไปข้างหน้า ตอนบ่าย คนบางคนก็มักจมอยู่กับอดีต เงาจึงทอดยาวไปข้างหลัง แต่ถ้าใครรู้จักตั้งสติอยู่กับปัจจุบัน เงาก็จะสั้นกระชับอยู่ตรงนี้ ไม่ยืดยาวให้วุ่นวาย เณรน้อยพนมมือ พลางก้มลงกราบต้นโพธิ์ด้วยความเข้าใจว่า ธรรมะนั้นอยู่ใกล้ตัวกว่าที่คิด บทสรุปและข้อคิด อดีตคือสิ่งที่ผ่านไปแล้ว อนาคตยังมาไม่ถึง แต่ปัจจุบันคือของขวัญที่เราควรใช้ให้เต็มที่ ผู้ที่อยู่กับปัจจุบันอย่างมีสติ ย่อมไม่ทุกข์เพราะเงาของใจที่ยืดยาวเกินความจำเป็น